ครับสวัสดีครับ สำนักงานป่าตองประกันภัยนะครับ วันนี้ก็จะมา ให้ดูตัวอย่างนะครับ การทำงานของออฟฟิศของเรานะครับ ตัวอย่างของวันนี้เลยนะครับ วันที่ 7 พฤษภาคม 2565 นะครับ เดี๋ยวจะเล่าย่อๆก็คือ ออฟฟิศของเราเนี่ยจะแบ่งงานออกเป็น2แบบ ก็คืองานในพื้นที่ที่ลูกค้านัดเข้ามาแล้วให้เราไปทำกับงานออนไลน์นะครับ ทีนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าในส่วนของงานในพื้นที่ก่อน แต่คำว่าในพื้นที่ของผมเนี่ยไม่ใช่แค่ป่าตองนะครับ หมายถึงว่าภูเก็ตทั้งจังหวัด รวมถึงพังงากระบี่ด้วยนะครับ ผมก็ไปหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างของงานวันนี้นะครับ ที่ลูกค้านัดเวลาเข้ามานะครับ จะมีทั้งหมด 6 งานนะครับ จะเป็นประกัน non-motor นะครับ เป็นส่วนของประกันทรัพย์สิน ประกันอัคคีภัยเนี่ย5ที่นะครับ แล้วก็ที่สุดท้ายจะเป็นรถยนต์นะครับงานเหล่านี้ก็จะ มีการนัดกันล่วงหน้าแล้วแหละ แล้วก็บางคนก็ ไปเจอสดก็ทำเพิ่มก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูกันนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นร้านที่ 1 ของวันนี้นะครับ ก็เป็น ช่วงนี้ก็มีการเปิดร้านกันแล้วนะครับ ก็ลูกค้าก็เรียกให้เรามาทำประกันนะครับ ก็ตรวจสอบทรัพย์สินแล้วก็ทำประกันเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ เห็นแล้วบอกเลย
กดแล้วครับ
ครับอันนี้เป็นร้านที่2นะครับ เป็นห้อง24นะครับก็จะเป็นขาย เสื้อผ้าของฝากนะครับ ก็เป็นสิ่งปลูกสร้างชั้นหนึ่งเป็นปูนหมดเลยนะครับ ไม่อ่านหรอครับอันนี้ก็เป็น ร้านที่3เป็นห้องที่ 28 นะครับแล้วก็ร้านเดียวกันแต่ร้านนี้จะเน้นเป็นเสื้อผ้ากับ souvenir ของฝากนะครับก็ตามนี้เลยครับผม โอเค ครับอันนี้ก็เป็นร้านที่ 4 นะครับเป็นห้องที่บ้านครับร้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นหลักนะครับก็จะเป็นร้านใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับห้องตามนี้เลยนะครับ
เริ่มแล้วครับ
ครับก็อันนี้ก็เป็นห้องที่ 27 นะครับ ก็เป็นร้านที่ 5 ของวันนี้นะครับก็อันนี้เป็นร้านใหญ่เหมือนกันก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับก็ปะปนกันไปชุดว่ายน้ำโอเค ทั่วไปนะครับก็ตามภาพเลยครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นเคสที่ 6 นะครับ วันนี้ก็เป็นรถ Honda City นะครับของ พี่กมลานะครับ เรามาทำประกันชั้นหนึ่งให้นะครับ ก็ไปทั่วนะครับขอบคุณครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของตัวอย่างนะครับ ที่ผมให้ดูงานของวันนี้นะครับ เดี๋ยวใน part ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูในส่วนของงานออนไลน์นะครับ งานออนไลน์ก็สนุกนะครับ ก็มีรูปแบบการทำที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าของเราก็เยอะมากเหมือนกันนะครับ งานออนไลน์ ในส่วนของงานหน้างานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ทุกวัน ก็บางทีผมก็เดินทางไปนู่นไปนี่บ่อยนะครับ ก็จริงๆแล้วก็คือเรื่องงานนี่แหละทุกวันครับเพราะว่ามีลูกค้านัดตลอดครับ ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ